สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังอีกหนึ่งองค์ วันนี้มีนามว่าแก้วระยานะครับ จุดเด่นก็คือตรง บริเวณ หน้าอกนะฮะ จะเห็นว่ามีพระธาตุหรือมวลสารศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่ สองจุดด้วยกันนะฮะ เป็นภาพจาก หนังสือนะครับ นี่องค์จริงนะครับ นี่เป็น ภาพด้านหลัง